สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องนะคะ ทีนี้เราต้องมาเก็บใบไม้บริเวณตรงนี้แล้ว อู้ทำไมมดเยอะจังเลย มดมาจากไหนนี่ มดเยอะจังเลยนี่ มดมาจากไหน โอ้อันนี้ผลิใบใหม่แล้วนะคะ ใบใหม่กำลังขึ้น มาแล้วนะคะ โอ้สดชื่นเลยนะคะ เช้ามาก็รด ต้นไม้นะคะต้นไม้ก็จะได้ เติบโตนะคะสดชื่นนะ แล้วก็รดตรงนี้ก่อน แล้วก็เริ่มเติบโตแล้ว เมื่อเย็นเราก็รดนะคะมันก็มีความชุ่มชื้นอยู่ เย็นเราก็รดนะ ก็จะมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่นะคะทุกคน แปลงแปลงเพาะชำตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นอยู่นะคะ อ่า แต่มีต้นยงต้นหญ้าด้วยนะคะอะไรที่เป็นต้นยงต้นหญ้าเนี่ยก็จะเอาออกนะคะทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะบ้านป้าอ้วนนะคะ เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เข้าเวรโดม นะแล้วก็ช่วงเช้าก็มาช่วยเพื่อนๆนะคะ เขาเรียกว่ายาแนวกระเบื้องนะคะเมื่อวานนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ การยาแนวเนาะอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เก็บงานนะคะโอ้ อัปเดตบันได โอ้สวยมากเลยนะคะแบบนี้นะคะนี่แหละนะบันไดแบบว่าเดินเข้าไปก็สามารถ เขาเรียกว่าเพิ่มเนาะตอนแรกมันมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เพิ่มเหล็กเข้ามาสาม นะคะนี่โอ้แข็งแรงมากเลยค่ะนี่เดินขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีราวบันไดจับด้วยนะคะ นะอ่าเผื่อป้าอ้วนมาเนาะนะแล้วก็อาจจะมีญาติญาติป้าอ้วนมาก็สามารถที่จะจับขั้นบันไดเดินขึ้นไปนะคะอ่ะตอนนี้ก็ยาแนวนะคะก็จะเหลืออยู่นิดนึงเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าจะปูน ปูนยาแนวหมดหรือเปล่านะเมื่อวานนี้นะคะเนี่ยค่ะ อ่ะสวยงามนะคะ อันนี้ก็บริเวณนี้ก็รู้สึกว่า เก็บบางอย่างแล้วนะคะ เก็บของเก็บอะไรแล้วนะคะ จะเหลือแค่บางอย่างนะคะ เอส เอ็น เดี๋ยว เอส เอ็น ก็มาเก็บเนาะ พวกขวดน้ำขวดอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมา เอ่อ นำรถมาทยอยเก็บเนาะ บางส่วนบางอย่างนะคะ นี่ค่ะ ยาแนวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นะ เรามาอัปเดตนะคะ นี่นะคะ อืม กำลังขึ้น กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น นี่ค่ะ นี่ นี่ ต้นเหลืองๆนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ต้นเหลืองๆนะคะ ก็หมายถึงว่ากำลังงอกแล้วนะคะ กำลังงอกแล้ว เป็นต้นชะแมบทองนะคะ เป็นต้นชะแมบทองนะคะ ที่เรา มาเพาะไว้นะคะ เขาเรียกว่าทำเป็นที่เพาะต้นกล้านะคะ เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ นี่ก็กำลังขึ้นอยู่นะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ย วู้ ไอ้นั้นขึ้นเยอะเลยนี่นะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นเอสเอ็นจะเป็นคนปลูกนะคะ อ่า ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปได้นะคะว่า เอ่อ เอสเอ็นนั่งฝั่งไหนนะคะ อ่า เอสเอ็นก็จะนั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือใส่คนละห้าถุง ห้าถุงป้าดาก็จะอยู่ด้านขวามือ เอสเอ็นนะคะ ที่กำลังถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้ก็กำลังงอกขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีต้นปริญญาธรกำลังขึ้นสวยเลยนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นปริญญาธร อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ขึ้นอะไรเนี่ย อันนี้แปลกปลอมใช่ไหมเนี่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แปลกปลอมก็จะถอนออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าต้นอะไรก็ต้องถอนเนาะ นะคะ คือต้นหญ้าเราไม่เอานะ นะ เราไม่เอานะ เราเอาต้นไม้นะคะ อืม นี่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นหญ้านะคะ นี่เป็นหญ้า อ่ะ นี่ค่ะ อ่า อย่างต้นแบบนี้เราก็ไม่เอานะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าลุงบอกว่าไม่ต้องเอาหรอก ดอกมงดอกไม้อะไรที่มันขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเอานะคะ จ้ะ เราเอาแต่ต้น เขาเรียกว่าต้นชะแมบทองนะคะ นี่ ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน ขึ้นแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นปริญญาธร ต้นปริญญาธรเป็นแบบไหนเอ่ย นี่นะคะ ทุกคน นี่ต้นปริญญาธรนะคะ สวยงาม กำลังขึ้นแล้วนะคะ นี่ นะ อันนี้โมเมนก็เอาออกเลยนะคะ นี่นะ นู่น ขึ้นแล้วนะคะ นี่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  นี่นะคะ ทุกคน อืม อืม นี่ อันนี้ก็ขึ้นสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ขึ้นสวยมากๆเลย อันนี้ก็แปลกปลอมแล้วก็เอาออกนะคะ นู่น กำลังขึ้นเยอะเลยนะคะ อ่ะ เพราะว่าปริญญาธรตรงนี้ก็จะเพาะอยู่ประมาณ ประมาณครึ่งนะคะ อ่า อ่า อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ ที่ดาด้าปลูกนะคะ นี่ดาด้าเขาจะเพาะนะ ก็จะประ- ประมาณโซนนี้แหละ นะ ก็คือโซนครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยว น่าจะมีต้นอื่นมาใส่นะ อีกครึ่งหนึ่ง นะ เขาเรียกอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแถวกับอีกครึ่งหนึ่งตรงจุดตรงนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ลงอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเห็นหญ้าเราถอนหญ้าออกก่อนเนาะ นะคะ อืม เราเอาหญ้าออกก่อนดีกว่า ป่ะอันไหนที่มันเป็นส่วนเกินนะมันเป็นดอกไม้นะคะ เอฟ ซี อ่ะ ป่ะ นี่นะคะก็ขึ้นแล้วก็คือเราไม่ต้องไปซื้อนะคะเราเพาะเอง นะเพราะว่าเรามีพันไม้เองเนาะนะเรามีพันไม้เองนี่กำลังขึ้นเลย นะ อันนี้ก็ต้นหญ้านะก็ต้องเอาออกนะคะจ้ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นสวยงาม อืมนี่ค่ะกำลังงอกสวยเลย อันนี้แบบว่าถ่ายแบบเกาะติดที่ถุง นะเพราะว่ามี เอฟ ซี สงสัยว่าน้องเอ็นเพราะอะไรอ่ะลุงช่างเพราะอะไรแล้วก็ เขาเรียกว่า ปลูกอะไรเนาะนะคะปลูกพังปลูกผักหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เพาะต้นกล้านะคะ แล้วส่วนเอ่อสแลนนะคะสแลนที่จะมาบังนะคะก็เดี๋ยวรอลุงช่างก่อนเนาะ รอลุงช่างนะคะ อืม เพราะว่า โรงเพาะเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีสแลนบังนะเพราะว่าอากาศจะได้ไม่ร้อนนะคะ อากาศจะได้ไม่ร้อนเนาะนะคะอ่ะทุกท่านมากค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทีพีนะคะครีมเซรั่มนะคะสบู่นะคะเสื้อองค์พ่อปู่นะคะก็ฝากด้วยนะคะก็เมื่อวานนี้ก็เป็นโปรเนาะนะคะเอ่อวันนี้นะคะน่าจะหมดถึงเที่ยงนะโปรกาแฟห้ากล่องแถมหนึ่งนะคะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ก็สามารถติดต่อโทรสั่งจองได้นะท่านใดที่เป็นคอกาแฟก็สามารถสั่งจองได้ที่แอดมินเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกหรือใครที่มี ไลน์ แอดแอนนะคะศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้าติดต่อสั่ง เอ่อสั่งจองได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นครีมหรือว่าเอ่อการขอพรแก้บนนะคะติดต่อนางรำก็ติดต่อได้นะคะหรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด หกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ